สวัสดีครับ วันนี้ช่องลูกอีสานโคราชกินเที่ยวครับ มากินตำกุ้งสดนะครับ เผ็ดๆ รอบเย็นนะครับ ใส่มะเขือลงไปนะครับ บักเขือ บักเขือ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย
พอแล้วยัง
พอแล้วครับ
นี่เหรอ เขือเทศอันนั้นไปไหน
เทศใหญ่ ใส่มะเขือใหญ่ลงไปอีกครับ รอบหนึ่งครับ มะนาวครับ
น้ำปลา น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล
น้ำปลาครับ ใส่ลงไป
น้ำตาล
น้ำตาลครับ ใส่ลงไป ผงชูรส ผงชูรสใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยนัวหน่อย น้ำร้อนนิดนึงครับ
ปลาแดกไปไหนวะ
ปลาแดก ชิบหายแล้ว
ไปดูโต๊ะนี่ไปพี่โบ โอ้ยนี่ไงเห็นแล้ว
เห็นแล้ว ปลาร้านะครับ เจอแล้ว ใส่ลงไปครับ ปลาร้าครับ นี่ครับ
แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย นัวหลาย ครับ ตำครับ มะเขือนิดนึงครับ บักเขือ บักเขือบ้านเฮานี่แหละ เขือกรอบ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ตำ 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 ตำครับ ตำ ชิมครับ แซ่บครับ ขาดมะนาวนิดนึงครับ บีบลงไป แล้วใส่หอมเปรย์นะครับ หอมเปรย์ ใส่หอมเปรย์ ครับ ใส่หอมเปรย์ลงไปครับ ผักชีฝรั่ง คนไทย สาวลาวเขาก็หอมเปรย์ครับ เสร็จแล้วครับ คนคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนให้เข้ากันครับ ภาษาบ้านเราก็ใส่กุ้งลงไป คนคน นี่นะครับ คนคนนะครับ คนอีกครับ นี่นะครับ กุ้งสดนะครับ นี่นะครับ คนไป โอเคครับ เดี๋ยวใส่จานนะครับ นี่นะครับ ฝากกดติดตามช่องลูกอีสานโคราชกินเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ตำกุ้งสดเผ็ดๆ นะครับ เมนูตอนเย็นนะครับ ขอบคุณครับ